อะไรอืม
อะไรคะ อะไรของคุณ
อ๋อผีขนน้ำ อันนี้ผีขนน้ำ
น้ำบ๊วยด้วย
อ่ะถ้าฉันขนน้ำฉันก็ขนน้ำบ๊วยล่ะ
ผีขน
ไม่น้ำบ๊วยไม่ใช่น้ำบ๊วยธรรมดาด้วยนะ เป็นน้ำบ๊วยระดับตำนาน
เก๋มากประเพณีผีขนน้ำบ๊วย
ไม่ใช่เขาจะพาไปกิน
เอาไม่ใช่ อ๋อ
นี่ เข้าเรื่องกันหน่อย
อะไร จ้ะ
ผีขนน้ำบ๊วยถ้ามีก็มีที่นี่ที่เดียวแหละนะคะแจ๋วพากินวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทานน้ำบ๊วยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆอยากชิมกันไหมล่ะ
ไม่แล้วทำไม
อยาก
อร่อยมากเลยสั่งมาให้แล้ว4ถ้วย
มีแก้วเดียวอ่ะ
นี่ผีขนน้ำ
นะคะ
อ๋อเหรอ
บ๊วย
นี่ผีขนน้ำบ๊วย
พี่ขนน้ำตัวจริง อุ้ยน่ารัก
ขนมาเลย
นะคะ
อ่ะ
โอ้โห
พี่คน
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้ำบ๊วยระดับตำนาน
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้บ๊วยจากเมืองจีนมาทำ
ค่ะ โอ
ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าเป็นน้ำบ๊วยรสเด็ดที่มีต้นตำรับยาวนานมาถึง
้
41 ปีทีเดียวค่ะ เด็ดขนาดไหนทำไมต้องไปชิมไปด้วยกันที่เยาวราชกับแจ๋วพากินค่ะ
ชิมแล้ว
อร่อย สดชื่นนะคะ เวลาได้ทานน้ำบ๊วยและที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งอาหารตำนานอีกหลาย ๆ เมนูแม้แต่เมนูน้ำก็ยังมีตำนานนะคะ น้ำบ๊วยรสเด็ดของเจ๊อ้วนค่ะ ทีมงานเราไปชิมมาแล้วก็เด็ดสมชื่อจริง ๆ นะคะ เพราะว่าอยู่มานานถึง 41 ปีครองใจลูกค้ากันไปเลยนะคะ ย่านนี้เนี่ยคนเขารู้จักกันดีในนามของเจ๊บ๊วย น้ำบ๊วยเจ๊อ้วน น้ำบ๊วยเจ๊อ้วน เจ๊อ้วนเนี่ยนะคะก็คือคุณพันนลักษณ์แซ่เลี่ยวนั่นเองนะคะ สืบทอดสูตรความอร่อยของน้ำบ๊วยมาจากรุ่นแม่ตั้งแต่ปี 2514 เนี่ยนะคะ น้ำบ๊วยของเจ๊อ้วนเนี่ยใช้บ๊วยแท้จากเมืองจีนนะคะ เจ้าประจำจากเยาวราชเลยนะคะ ต้มกับน้ำตาลทรายแดงแบบใหม่ๆทุกวันเลยไม่ใส่สารกันบูดลูกค้าเลือกสั่งได้บ๊วยนี่มันจะอร่อยก็คือว่ามีเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดๆเอาไว้ตัดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทานก็จะรู้สึกสดชื่นแล้วทานแล้วมันไม่เลี่ยนมันไม่บาดคอนะคะ ใครชอบเข้มข้นมากน้อยสั่งได้นะคะเขาจะแบ่งเป็นแบบหัวเชื้อที่ทำไว้แล้ว แล้วก็มาผสมกับน้ำอีกทีหนึ่งก็เติมตามเข้มข้นได้ตามที่เราต้องการนะคะ ลูกค้าเนี่ยทุกวันก็ยังเป็นขาประจำนี่เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาทานน้ำบ๊วยกันนะคะ เป็นแบบ <laughs> เป็นแฟชั่นเลยนะคะ โดยเฉพาะคนในย่านเยาวราชนะคะ ราคาแก้วละ 10 บาท 20 บาท และ 30 บาท ตามระดับความเข้มข้นของน้ำบ๊วย ชอบเข้มมากก็ 30 บาทนะคะ เข้มน้อยก็ 10 บาท แต่ถ้าใครจะซื้อเป็นขวดก็ขวดละ 30 บาทนะคะ ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ซื้อไปแล้วก็ไปเติมน้ำแข็งไปเติมน้ำทานเองนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึง 2 วันนี่น้องแนน
โอ้โห ชัดเจนมากอ่ะ
ผีดูดน้ำบ๊วย
ดิฉันจะถามว่านี่ใครเสิร์ฟแก้วเปล่ามาให้ดิฉันคะ แล้วทำไมพวกคุณนะ
แก้วมันรั่วหรือเปล่าอ่ะรั่วหรือเปล่าพี่
รั่วหรือเปล่าอ่ะ
เห็น
คือในระหว่างที่เพื่อนอ่านข่าวไปพี่ปอก็ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจเลย
ไม่เห็นดูดทีเดียว
อร่อย
ดูดอย่าง
เห็นดูด
มาก
เดียว
ทีเดียวอ่ะเห็นหายใจเฮือกเดียวมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
หายใจเฮือกเดียวเลย
แต่ว่าสดชื่นจริง ๆ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยอร่อย
เวลาที่เราไปเยาวราช
นะเรา
มากอ่ะ
เวลาพี่ปอไปเหนื่อยๆไปซื้อทองแล้วแบบถือมาหนักนะแวะดื่ม
ชอบ นะ ก็วางทองไว้แล้วก็มาซื้อน้ำบ๊วย
กินน้ำบ๊วย
แวะดื่ม
คุณผู้ชม
เพราะว่ามันหนักเพราะซื้อทองม้วนใช่ไหม
ถ้าจะไปชิมนะคะ ให้เบอร์ไว้หน่อยเพราะว่าร้านเขาเริ่มขายตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ วันไหนน้ำแข็งหมดเร็วเจ๊ปิดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นสั่งไว้ได้ค่ะ
อ้าว
080 078 1645 นะคะ 080 0 078 1645
เจ๊อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวเอาน้ำแข็งไป
เอาไปเอง
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งไปเอง
แล้วขอลดราคาเขาด้วยอีก
เนี่ยเหลือน้ำแข็งนะเดี๋ยวเจ๊เติม
เจ๊เติมให้ละกัน
เติมหน่อย
สดชื่นนะคะ
อะไรอะไรนะลูกอยากกินน้ำบ๊วยเหรอ
โอ้ย
โอ้โอ้แม่คุณผู้ชมค่ะวันนี้พาลูกมาด้วยอะไรนะ
ตายแล้ว ฮะ
อ๋อจะแปลงร่าง
ตกลงลูกหรือกุมารทอง
นี่
นี่
คุยกับแมวก็ได้
ไม่ต้องอ่านข่าวแล้วไปเล่นละคร
ทำไมอ่ะ
ดูชีเล่นมัน
นี่จริงๆแล้วคนรักสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาคุยกันรู้เรื่องอย่างวราพรก็คุยกับกระต่ายได้ นี่ก็คุยกับแมวได้อะไรนะลูกเบรกเลยใช่ไหมคะอ๋อช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปรวยนะคะ แมวตัวนี้ชื่อ Fat Cat ค่ะช่วงหน้าเขาจะพาเราไปรวยกันเดี๋ยวเราไปรวยกับเขา
เขาอยู่ด้วยไหมช่วงหน้า
อะไรนะอ๋ออยู่เหรอลูกโอเคค่ะ
ให้เขาดูน้ำบวยเขาหิวน้ำบวย
น้ำบวยลูก
พักกันก่อน
พักก่อนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาแจ๋วพารวยค่ะ
หิว